อ่ะก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Need for Speed The Run นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สี่แล้วนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ หลังจากที่เราหนีตำรวจมาได้นะครับ แล้วเราก็ได้รถใหม่นะครับ ได้มาเป็น Lamborghini Gallardo นะครับ คลิปนี้น่าจะได้ขับ Lambo แล้วนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้เราจะต้องออกจากลาสเวกัสแล้วนะครับ ต้องมุ่งหน้าเข้าชิคาโกนะครับ ต้องขึ้นไปอันดับ ห้าสิบ ให้ทันนะครับ ก่อนถึงชิคาโก โอเคมาโอ้แลมโบครั้งแรกกับแลมโบใน เกมนี้
Need to make up some time here.
เฮ้ยเสียงใช้ได้เสียงใช้ได้ โอ้โห วี สิบ อืด โอเค เราต้องแซงให้ได้สิบคันนะครับสนามนี้ไป โอเคโอเค โหมีแลมโบเหมือนกัน โอ้โหมี อาร์ สามสอง รถชาวบ้านเกือบชนไปครับผม โอเคแซงได้สี่คันแล้ว เหลืออีกหกอืด Dodge Challenger แซงไปหนึ่งทีโอ้รถเถินว้าวว้าวว้าวเกือบเข้าข้างทางรถน้ำมันระวังด้วย โอเค ไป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 เมื่อกี้เกือบเข้าข้างทางไปนะครับโชคดียังคุมรถทันอยู่ โอเคคันนี้เป็น Lamborghini นะครับจะคุมยากกว่า สามเจ็ดศูนย์ แซด กับ จี ที อาร์ เยอะนะครับ ต้องใช้ความคุ้นชินอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน นะครับแต่โชคดีว่าสนามนี้โค้งไม่ค่อยเยอะนะครับน่าจะง่ายอยู่ไปครับผม โอ้โหเสียงโคตรลั่น ไปครับไปครับ โอเคเบาเบาเบา โอเคโอเค ยังไงครับยังไงครับ ทำไมดนตรีดูตื่นเต้นจังวะชิบหาย โอเคไปอืด โอเคเบาหน่อยโอ้โหด้านหน้าเป็นแลมโบเหมือนกันนะครับสีเดียวกันเลย ไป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 โอ้โหเบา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 อืด โอเคโอ้โหโอ้โหเกือบชนเอ้ยรถน้ำมันอือหืออือเปิดในตัดแซงไป โอเคมีทางลัดเมื่อกี้ไม่ลัดชิบหาย ลัดไม่ทันมองไม่เห็น โอเคไปครับ ไปครับจะถึงเส้นชัยยังวะเนี่ย เราต้องแซงสองคันนี้ครับไม่รู้ทันหรือเปล่า โอเคโอเคว้าวรถน้ำมันอือเออว้าวรถน้ำมันหนึ่งหลายรอบเลยนะเกือบพากูตกข้างทางหลายรอบแล้ว นะครับผมเหลือคันเดียว ไปครับไปครับ โอเคอุ้ยรถบรรทุกได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ กระแทกแรงมาหน่อยแต่ยังได้อยู่เนี่ย โอเคโอเค โอเค ไปครับไปครับ ยังไงยังไงคันนี้เป็น อาร์ สามสอง นะด้านหน้าว้าว โอ้โห โค้งออกกว้างไปหน่อยครับเมื่อกี้ บังคับยาก โอเค โอเคแซงขึ้นมาแซงขึ้นมา เอ้ยโค้งพอดี เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เกือบแซงได้แล้วนะครับ โอเคโอ้ คุมยากอยู่เนี่ยคันนี้ เอาเรื่องจะถึงเส้นแล้วชิบหาย เออ ไม่ทันครับผม โอ้โหเป็นครั้งแรกที่เล่นไม่ทันเนี่ย เป็นครั้งแรกที่แพ้ นี่ครับผมเอาใหม่เอาใหม่โอ้โหเริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้ว เริ่มใหม่ครับผม โอ้โห พลาดเยอะพลาดเยอะยอมรับเลยว่ารอบนี้พลาดเยอะมากนะครับคันนี้ยังไม่ค่อยชินนะเพิ่งขับคันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ handling ของคันนี้เนี่ยอยู่ในระดับที่ challenging นะครับ ยากกว่าคันก่อนๆที่เคยขับนะครับแต่น่าจะง่ายกว่าเชลบี้ในคลิปแรกนะครับ คันนี้ แต่โดยรวมแล้วก็คือยังไม่ชินนะครับ โอเคผมจะพยายามขับให้ดีขึ้นนะครับรอบนี้ มาอีกรอบอีกรอบ เอาจนกว่าจะผ่าน ไปครับผม อือ โอเค ไปครับอือ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ขอแซงหน่อยพี่ ว้าว โอ้โหรถคันแดงขวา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 ง โอเค ไปครับไปครับ ว้าว เต็มที่ไปเลยพี่น้อง <laughs> มัวแต่ขับเลนเลนสวนนะครับมันได้ในตัดเยอะไง ขับเลนสวน แต่หลบรถยาก โอเคเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> รอบที่สามแล้วเนี่ย ชิบหาย โอเค เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อืด โอเคนี่เลยเราออกออกขวาไปเลย เรียบร้อยชิวๆรอบนี้ชิวๆ อืด โอเค ไปครับไปครับว้าวเหิน โอเคโอเคอืด ตามครับตามครับตามครับโอเคอืดแซงไป เรียบร้อยครับผมแซงได้หกคันเหลืออีกสี่ เหลืออีกสี่ โอเคเห็นด้านหน้าอยู่สองคันเนี้ย ตามไป ไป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 ปืด โอเค โอเคโอ้โหด้านหน้าสองคันแม่งแรงจังวะ ชิบหาย ทางโค้งทางโค้ง ว้าวว้าวลงดินลงดินโค้งเยอะไปนิดนึงอืด เฮ้ยทำไมรอบนี้มันตามไม่ค่อยทันเลยวะ นี่ครับ โอ้โห ตามยากว่ะ ตามยากมากรอบนี้ โอเคโอ้โห รถโคตรเยอะ รถน้ำมันระวังอืมโอเคได้อยู่ ได้อยู่เอ้ยทางลัดไม่เข้าอีกแล้ว ลืมลืมลืมเห็นลืมเห็น โอเค โอเคยังไงครับรอบนี้อืด เหลืออีกคันเดียวเหลืออีกคันเดียว ใกล้ถึงเส้นแล้ว อืดขอแซงก่อนละครับ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วครบแล้วสิบคัน อย่าให้มันแซงคืนพอ พยายามรักษาตำแหน่งไว้จนกว่าจะถึงเส้นเออ โอ้ย ชิบหายบอกว่ารักษาตำแหน่งไว้จนกว่าจะถึงเส้นไง ชิบหายละ โดนแซงคืนไปคันนึง ไม่นะ ไม่นะ เออเก็บในตัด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  เบียดเบียด โอ้โหอื เร่งออกจากโค้ง โอเคโอเคโหยาก ยากยาก ยากยากสนามนี้เริ่มยากจริง โอเคโอเค รถสวนระวัง โอเคในตัดเต็มอัด โว้ว โอ้ย จะถึงแล้วจะถึงเส้นแล้วจะถึงเส้นแล้ว อัด ระวังรถ เกือบ เรียบร้อย โอ้โห <laughs> เดือดจริงสนามนี้แม่งเดือดจริงยากด้วย บอกเลยสนามนี้ค่อนข้างยากนะครับ โอเค เล่นทั้งสองรอบกว่าจะผ่านเนี่ย โอเคโอเค เรียบร้อยเรียบร้อย Continue the run เนี่ยไปกันต่อ โอเค เฮ้ยอย่าบอกนะว่าให้เราแข่งกับคันนี้ เป็นคันเดียวกับที่ชนตูดเรานี่หว่าใน part ก่อนหน้านี้เนี่ย Aston Martin สีดำ มาแล้วแม่งมาแล้ว แม่งชนตูดอีกไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ชนว่ะ ใครวะเนี่ย แม่งเบรกใส่ <laughs> คราวนี้มึงเบรกให้กูชนอะไรวะเนี่ย รอบที่แล้วชนตูดรอบนี้เบรกให้กูชน ยังไงของมึงวะ เอาวะ ไปครับผม อันนี้แข่งกับเวลาเนี่ยครับมันได้แข่งกับเวลา โอเค วิ่งให้ทันเวลา แต่รู้สึกว่าจะไม่ให้เราแข่งกับแอสตันคันเมื่อกี้เนี่ย มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยขับโคตรไวเลยเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 เมื่อกี้กูขับอะไรของกูขอขอเอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่เลยรีรีเลยแล้วกันเนี่ยขอเอาใหม่อีกรอบ โอเค ไปครับผม รอบอีกรอบ อืด อืด ในตัดไป โอเคเอาให้ทันเวลา รู้สึกว่ารอบนี้จะให้เวลาเริ่มน้อยแล้วนะครับ โอเค โอเค เออ checkpoint ด้านหน้า checkpoint ด้านหน้า อืด โอ้โหเกือบหมดเวลา เหลืออีกสี่สิบวิครับผมไป โอ้โห ต้องขับแบบระวังรถเลยอะ ไม่กล้าอัดในตายาวๆเลยอะ เฮ้ยตรงนี้ทางตรงน่าจะได้อยู่ไป อืดโอเค ว้าว เฮ้ย โอ้โห รถแม่งอยู่หลังเนินพอดีมองไม่เห็น โอเคไม่เป็นไรเอาไปทางลัดนี่หว่าเมื่อกี้ไม่ทันละ โอเค โอเค Hurry up ไปรีบอยู่โอเคทันอยู่ทันอยู่ ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ เบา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 โอ้โหโค้ง อืม เข้าโค้งให้ดีไม่พอต้องระวังรถสวนด้วยนะครับ โอ้โห อืด โอเค ว้าว อืดโอเค อืด ได้อยู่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  อืมโอเคไปครับไปครับ อืด โอเค โอเคโอ้โหรถสะบัดสะบัดง่ายมาก ไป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  ไปไปทันไหมทันไหมยี่สิบวิ โอเคไปครับ โอเคต้องเบรกหน่อยไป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  อีกสิบเจ็ดวิอืด ทันดิทันโหสบายละ สบายละสบายละ อืดโอเค โอ้โห แต่ถนนเส้นนี้ขับมันว่ะ มีเนินมีอะไรจ้ำบ่อยมากเลยถนนเส้นนี้นี่ครับ โอ้โหได้อยู่ขับทันเวลาอยู่เนี่ยครับ โอ้โหกดในตัดจนปวดมือเลยทีเดียวนะครับ กดในตัดรัวมาก โอเคถือว่าผ่านเนี่ยครับแต่ว่าแอสตันคันเมื่อกี้มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะขับโคตรไวเลย ตามหลักแล้วมันน่าจะเป็นตัวโกงหลักของเรื่องนี้แหละนะครับผม มาชนๆเราแล้วก็หนีไปนี่ครับ โอเคสนามต่อไปนะครับรอโหลดอีกแล้ว มา อ้าวเฮ้ยทางฝุ่นว่ะรอบนี้ โอ้โหแลมโบกินี่กับทางฝุ่นของเขา ไปครับอืดโอ้โหซูป้าซูป้า อืด โอ้โหกระโดดกันอย่างกับรถแรลลี่ อืด โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนไปก่อนไปก่อนโอ้โหแดดแยงตา มองไม่เห็นทางเลย โอเคโอ้โหฝุ่นฝุ่นก็เยอะ มองแทบไม่เห็นฮัลโหล โอ้โห เฮ้ยฝุ่นเยอะไปป่ะพี่ เออทางไหนวะเออมาถูกทางวะโอเคได้อยู่ มองแทบไม่เห็นทางเลยครับ โอเคโอเคฝุ่นเยอะอีกแล้วเอาเอาเอาฝุ่นเข้าหน้า อืด ว้าว ไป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 ทางนี้ทางโค้งเบรกเบรกเบรก โอ้ยโค้งไม่ค่อยจะเข้าให้ผมเลย โอเค ว้าว อืด โหยากว่ะ ทางฝุ่นทางฝุ่น อืด โอเค โอเค ยังไงครับ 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 โอ้ยชน เบรกเบรกเบรกเบียดไปทีนึงเบียดไปสองทีโอเคเมื่อกี้ไม่เรียกเบียดเรียกชนเนี่ย <laughs> โอเค ไปครับไปครับโอ้โหแซงได้หกคันแล้วเหลืออีกสี่เหลืออีกสี่ เออ โอ้โหโคตรยาก บอกเลยว่าสนามนี้ยากมากตรงที่มันมองไม่เห็นทางเนี่ยครับ โอเคมัสแตงด้านหน้าว่าไง ยังไง โอเคนี่โอเคแซงได้แซงได้อยู่ในตัดออก
Details on a large-scale rally race heading your way.
โอเคโอ้โหมองไม่เห็นทางเลยเว้ยเฮ้ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ชิปหายตำรวจตำรวจขับ จี ที อาร์ ซะด้วย โอ้โห ชิบหายละ โอเคอย่างดีที่ขึ้นถนนปกติแล้วนะครับ โอเค จังหวะนี้แหละแซง เข้าทางลัดเนี่ยครับตรงมาเลยยาวๆ ตรงมาเลยยาวๆอืด โอเค โอเคโอ้ตรงนี้ทางโค้ง รถสวนรถสวน ต้องลงดินหน่อยโอเค ได้อยู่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  ชิบหายรถบล็อกรถบล็อก เจอด่าน ปื๊ดพุ่งไปเลยโอเค โอเคเอ้ยเฮ้ยโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อืด โอเคมีตำรวจมาด้านหน้าหนึ่งคันยังไงโอเค เข้าทางลัดเข้าทางลัดสวย โอ้โหโอ้โหโอ้โห มองได้ไม่เห็นอะไรเลยสนามนี้ แต่มันแต่มันมันมาก สนามนี้มันมากเออ โอเคตรงทางตรงนี้เรากดในตัดได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ โค้งค่อนข้างเยอะ โอเค เวอร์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 ในตัดเส้นชัยด้านหน้าเส้นชัยด้านหน้า โอเค โอเครอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว โอ้โห หลังๆนี่มันชักจะมันเกินแล้วนะ <laughs> นะครับ โอ้โหอันดับหนึ่งร้อยสิบเก้า โอเค เราต้องถึงอันดับที่ห้าสิบก่อนถึงชิคาโก้นะครับ ตามข้อมูลที่เราได้มาจากใน อ่า stage ที่แล้วนะครับในคลิปที่แล้ว โอเค Continue the run นะครับผมว่า stage นี้น่าจะอีกยาวเลยแหละ นะครับแต่ละสนามนี่คือโคตรมันอะบอกตรง นี่ครับ มา แข่งกันต่อครับผมมีตำรวจด้วยรอบนี้ แซงให้ได้หกคัน เฮ้ยมีมีปั๊มมีปั๊มขอแวะปั๊มหน่อย อยากรู้ว่ามีรถอะไรให้เปลี่ยนไหมนะครับขอลองดูหน่อยนะครับ อ๋อล่าสุดเรามี Lamborghini คันนี้เนาะแล้วก็รถคันอื่นก็ยังเป็นคันเดิมอยู่อ๋อมี จี ที ที อาร์ เอส นะครับที่มันให้เราเลือกตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับเราไม่เลือกเราเลือก Lambo มานะครับเราก็สามารถมาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ มี Aston Martin ด้วยนะครับ วี ทเวล Vantage นะครับ อืมที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีแค่สามคันนะครับมี Porsche คันหนึ่ง Aston คันหนึ่งแล้วก็ Lambo คันนี้คันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเท่าที่ดูแล้วผมยังอยากขับ Lambo คันนี้อยู่นะครับไม่เปลี่ยนแล้วกันใช้คันเดิมนะครับเอ้ยแต่เปลี่ยนสีได้นะครับขอเปลี่ยนสีหน่อยแล้วกัน นี่ของผมมันต้องสีเขียวนะครับ เออจะเด่นๆหน่อยตำรวจจะได้เห็นชัดๆ <laughs> ไปครับผม โอเค อืด ว้าวแซงไปหนึ่งคัน อืดโอเค โอเคเบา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 โอ้โหดูโค้ง โอ้โหรถกระบะขวาง โอเคอืด โอเคเบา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  โอ้โหโอ้โหอืด ผมดิฟเยอะไปนะผมว่า โอเคอืด ไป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  โอ้โหโค้งเยอะมากสนามนี้ สนามนี้โค้งเยอะมาก โอเค โอเค โอ้โหตำรวจแม่งไล่โคตรดุ อืด โอเคเบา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 ตำรวจขับกวนตีนจังวะ อืด ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แซงสองคันเนี้ยโอ๊ยตำรวจมาชน โอเคโอเคโอเค เหมือนจะมีทางลัดเข้าทางลัดหน่อยแล้วกัน ไม่รู้ลัดป่ะเหมือนจะไม่ค่อยลัดเท่าไหร่ เออนี่ไงไม่ลัดเลย <laughs> ลงข้างทางไอเวน เอ้า ชนอะไรวะ ขอบทางเหรอ ช่างมันแล้วกัน โอเค ไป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  เบรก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  อืด อืด โอเค กูเหนื่อยจังวะสนามนี้ สนามนี้โคตรเหนื่อยขอแซงหน่อยพี่โอเคเรียบร้อยครบหกคัน อืด ที่เหลือก็แค่เอาตัวรอด เอาตัวรอด โอเค อืด โอเคเบรกโอ้โหถูถูเป็นทามิยาเลยกู ตามสไตล์ทามิยาเนี่ยครับ โอเคโอเคโอเคอือ ไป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 โอ้มันมันจะแซงมันจะแซง ไปครับผมอย่าให้มันแซงได้จะถึงเส้นแล้ว อืด โอเคโอเคสบายละ เรียบร้อย โอ้โห มันเกิน อันดับร้อยสิบสาม โอเค เอ็กพี อะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ โอเค Continue the run เนี่ยไปกันต่อสนามต่อไปจะโหดขนาดไหน นะครับ มาต่อนะครับ ยังไงยังไง
Jack, stay alert. You're coming up to heavy police activity. Head into the mountains. They won't be able to stay with you in those corners.
โอเคจะไหวไหมเนี่ยรู้สึกว่าตำรวจจะหนัก โอเคไปครับ เอออย่าแซงอย่าแซง ด่านนี้คือต้องแซงให้ทันเวลาเนี่ยไป เฮ้ยเดี๋ยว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  <laughs> เมื่อกี้มัวแต่หันไปมองเวลาข้างบนอยู่เนี่ยครับ ไม่ได้มองทางกันเลยโค้งมาเลยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่าจะได้อยู่แหละ เดี๋ยวนะแล้วคันที่เราต้องแซงอยู่ไหนวะเนี่ย หรือว่าเราแซงอยู่เราแซงอยู่นี่ว่า เออเราแซงอยู่นี่ ทำไมมันนับถอยหลังอ่ะมันบั๊กวะเนี่ย เราก็แซงอยู่ไม่ใช่เหรอ เออเราแซงอยู่นะเมื่อกี้มันน่าจะ bug ปกติแล้วเวลามันต้องขึ้นสีเขียวเนี่ยเมื่อกี้ โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอเคปื๊ดแซงคันนึง ขอแซงหน่อยพี่โอเคเบียดไปเรียบร้อยแซงได้แล้ว โอ้โหอย่างนี้กูจะหนียังไงล่ะพี่โอ้โหเฮ้ยแต่ได้อยู่ได้ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเราแซงอยู่ปะเนี่ยเราแซงอยู่นะครับแต่เวลามันบั๊กเนี่ยมันไม่ขึ้นสีเขียวให้ โอเคเฮ้ย เฮ้ยตำรวจมันโหดไปเปล่ามึงชนกูตกเขาบ่อยมากเลยอ่ะนี่กูชนแม่งมั่ง โอเค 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 อืมโอเค ได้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 เฮ้ยโดนแซงคืน อือ ขอแซงหน่อยครับขอแซงหน่อยครับโอเคเบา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  โอเค เฮ้ยอย่าแซงโอ้โหวินาทีสุดท้ายพอดีเกือบไปแล้ว นี่ครับ ไปอีกคันนึง คันสุดท้าย โอ้โหรถมันอืดๆจังวะ ทำไมรอบนี้รถมันอืดๆเดี๋ยว มันบั๊กปะเนี่ย ทำไมเมื่อกี้รถอืดวะ ไม่เป็นไรช่างมันนะครับ โอเค อืด อีกสิบกว่าวิเฮ้ย ทันมะเนี่ย อีกสิบวิ เหี้ยละ นี่โอเค อือหือเอา ชิบหายชน โอ้โหเริ่มใหม่ครับ re checkpoint ชนแรงเลยเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่ โอเคโอ้เริ่มใหม่ตั้งแต่ตรงนี้ นี่ครับอืด เอาใหม่เอาใหม่ ขอแซงหน่อยครับพี่ โอเคโอเค แซงได้ละแซงได้ละอย่าตกเขานะอย่าตกเขานะ โอเค โอเคเอ้ยตำรวจแม่ง ชนโคตรคนตีน โอเค โอเค เวอร์เวอร์ตรงนี้ตรงนี้ยังไงโอเค โอ้ยตกเขาอีกแล้วไม่เป็นไร respawn ได้อยู่ เอ้า ชิบหาย bug bug ไม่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  เกือบแพ้แล้วกด reset checkpoint ทันเนี่ยครับ เอาไว้ ชิบหาย ยากจริงสนามเนี้ย เมื่อกี้คือแพ้แล้วนะครับถ้าผมไม่กด re checkpoint โอเค ยาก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  โอเค อืด โอเคเก็บไว้เก็บในตัดไว้ ตรงนี้ผมว่าต้องเบาเลยว่ะเบาแบบแทบจะเบรกอ่ะ นี่โอเคประมาณนี้ได้อยู่ มันติดแล้วมันติดแล้ว เราน่าจะแซงสบายแล้วนะครับ โอเค ยังไงยังไง รอดสิ อืดโอเครอด โอ้โห ยากเกินผมบอกเลยใครชอบแบบเกมแข่งรถแบบยากๆแล้วก็สนุกไปด้วย ไม่ซีเรียสเกินเหมือนแนว simulator นะเกมนี้คือแนะนำเลยนะเป็นแนวแบบไม่ต้องสมจริงมากนะครับแต่ว่ายาก <laughs> เนี่ยบอกเลยว่ายากนะครับ เล่นช่วงแรกอาจจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่พอเริ่มเนี่ยช่วงกลางๆหรือว่าช่วงท้ายๆนี่น่าจะยากเลยแหละสำหรับเกมนี้นะครับ โอ้โห กดจนปวดนิ้วเลยอ่ะนี่ครับ <laughs> เฮ้ยจบ stage สี่แล้วโอ้โห โอเคเป็นประมาณนี้นะสำหรับ stage สี่ นะครับโอ้โหกว่าจะจบไอชิบหาย เล่นเอาเหนื่อยผมบอกเลยว่าคลิปนี้นี่มันมากๆแล้วก็ยากมากๆด้วยนะครับ กดรีใหม่ไปหลายรอบอยู่นะครับทั้งรี checkpoint แล้วก็ restart นะครับ โอเค เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาเป็นว่าใน stage ห้านะครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงนี้ก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า
Depot on the beat.